สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะและผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะคะคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายโดยรวมนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสิ่งที่คาดหวังก็คือผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะได้แนวคิดข้อคิดพลังงานบวกนะคะกลับไปเป็น guideline เนาะเป็นแนวทางนะคะในการดำรงชีวิตนะคะเพราะสุดท้ายแล้วชีวิตเราจะไปในทิศทางไหนนะคะอยู่ที่ตัวเราเองตัดสินใจนะคะไม่ได้อยู่ที่คำทำนายจากไพ่นะคะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม รับคำทำนายนะคะสำหรับวันนี้เราจะคำทำนายในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะในช่วงระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขออธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาได้โปรดชี้แนะนำทางพร้อมทั้งให้คำแนะนำต่างๆผ่านการอ่านไพ่ยิปซีผ่านการทำนายจากไพ่ทุกเด็กที่ใช้ทำนายในครั้งนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในช่วงระหว่างนี้ด้วยเถิดสาธุ เราจะมาสุ่มเลือกไพ่ สิบใบนะคะ ใบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใบแรกนะคะ Seven of Cups Four of Wands The Temperance Ten of Wands Queen of Cups Ace of Swords The Moon Two of Pentacles The Death สุดท้ายนะคะ Nine of Cups ก็เปิดไพ่เพิ่มนะคะพลังงานจากไพ่สองใบ ใบแรกที่ได้นะคะ วิฟนะคะเป็นอุปกรณ์ของแม่มดนะคะอ๋ออีกใบ The Cross นะคะอ่ะเรามาดู สิ่งที่ไพ่สื่อ ทีนี้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์เนาะการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะคะคือที่แน่ๆก็คือที่ผ่านมานะคะความเหน็ดเหนื่อยความกังวลอะไรต่างๆของคุณนะคะในสัปดาห์นี้มันจะสิ้นสุดลงเนาะมันจะมีเขาเรียกว่านำทางเลือกนำวิธีการหลากหลายต่างๆนะคะที่ที่คุณอาจจะเขาเรียกว่ามีไอเดียเกิดขึ้นนะคะแล้วมันจะนำทางคุณไปสู่ความมั่นคงนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือว่าเรื่องของธุรกิจเนาะเพราะที่ผ่านมาก็คือดูคุณหนักนะคะอดทนพยายามฟันฝ่าก็คือมีความกังวลต่างๆนานานะคะแต่สัปดาห์นี้นะคะในเรื่องของความกังวลอะไรต่างๆคุณมันจะสิ้นสุดลงละมันจะมีทางเลือกหลายแนวทางหลายวิธีการให้คุณได้เลือกทำนะคะแล้วมันก็จะพาคุณไปในทิศทางที่ดีมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะสิ่งที่ไพ่สื่อก็คือในสัปดาห์นี้นะคะคุณเตรียมการวางแผนเตรียมพร้อมอย่างอ่ะพูดง่ายๆก็คือเตรียมแผนการไว้เลยว่าสิ่งที่คุณได้ทำลงไปแล้วอ่ะมันจะเกิดความมั่นคงมันจะเกิดในสิ่งที่มันดีขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะคนที่คบคบกันอยู่เนาะมีแนวโน้มที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันมีความรักที่มั่นคงขึ้นนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินนะคะจะต้องมีเรื่องนะมีการจัดสรรนิดนึงเนาะนะคะเพราะว่ามันมีเข้ามาแล้วก็จะมีจ่ายออกไปนะคะในพลังงานที่ไพ่จะสื่อนะคะก็คือเป็นในเรื่องของอารมณ์นะคะคุณเป็นคนฉลาดมีความรู้นะคะมีความเก่งก็คือให้ระวังในเรื่องของอารมณ์เพราะเมื่อไหร่ที่คุณใช้อารมณ์เป็นหลักนะคะมันอาจจะทำให้ สิ่งที่คุณทำอยู่นะคะเกิดความผิดพลาดนะคะหรือว่าเกิดความมั่นคงได้ช้านะคะเพราะว่าอารมณ์จะทำให้พาเสียพูดง่ายๆเนาะและสิ่งที่ไพ่ให้พลังงานกับคุณก็คือคุณผ่านเรื่องทุกข์ยากลำบากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะทีนี้มันถึงเวลาละนะคะเพราะว่าคุณมีความแข็งแกร่งมันถึงเวลาที่คุณจะมีความมั่นคงมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการเปลี่ยนแปลงสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะในสัปดาห์นี้นะคะทุกอย่างที่มันหนักหักโหมเข้ามาหาคุณนะคะเรื่องร้ายๆต่างๆเนาะมันจะสิ้นสุดลงนะคะความกังวลอะไรต่างๆก็จะหมดไปนะคะคือคลี่คลายลงพูดง่ายๆเพราะมันมีวิธีการทางเลือกเข้ามาหาคุณมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่มันมั่นคงขึ้นนะคะถ้าคนที่จะเปลี่ยนงานนะคะมีโอกาสที่จะได้งานนะคะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะสำหรับคนต้องการที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะก็เช่นกันนะคะมีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่นะคะมีโอกาสที่จะเริ่มต้นสานความสัมพันธ์นะคะแต่คุณก็ต้องมีการตกลงความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนนะคะให้มัน balance นะคะถ้าคนที่มีครอบครัวเป็นคู่รักนะคะให้ดูในเรื่องของการจัดสรรเวลาให้เวลาให้กันดีๆนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ไพ่สื่อสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามา ให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ